สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านในวันนี้อยู่ผม MaiGG นะครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กับ Minecraft Pokemon กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะทุกคนเราจะมาทำการออกเดินทางเพื่อตามหาเทพ แล้วก็เริ่มตามหาโปเกมอน Gen 2 อัพเลเวลโปเกมอนของเรานะครับวันนี้จะเป็นการเดินทางจับครับแต่เราจำไม่ได้แล้วสิว่า Gen 2 มีตัวอะไรบ้างนะทุกคนเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะพยายามตามจับเท่าที่เราจำได้แล้วกันนะทุกคนงั้น let's go เริ่มกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอ๋อใช่ทุกคนเรายังจับโปเกมอน Gen 2 ไม่ได้เราต้องหาโปเกมอนมาแทนให้ครบ6ให้ครบก่อนก็คืออย่างหนึ่งก็ต้องหาเทพต่อไปก็ต้องหาตัวนกใหม่ทุกคนไอเทพยังไม่ใช่ปัญหาเพราะเราใช้มังกรแทนได้อยู่แต่ว่า ตัวโปเกมอนนกที่ต้องมาแทนใหม่ต้องมาแทนเลยนะครับทุกคน โอเคตอนนี้โปเกมอนที่เรามีก็ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ผมคิดว่านะทุกคนเราต้อง หาโปเกมอนนกสักตัวที่ธาตุไม่ซ้ำที่ผมไม่ใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าธาตุมันซ้ำอยู่นะทุกคน ถ้ามันซ้ำเป็นธาตุมืดซ้ำกับแอปโซอยู่อะ ผมไม่อยากให้ธาตุมันซ้ำกันเพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นได้น้อยขึ้นผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดจะเอานกจริงเราจะเอานกที่เป็นนกพืชอย่างจูไนเปอร์ดีไหม เพราะเราไม่ต้องการตัวที่มันบิน ตัวที่มันแบบเป็นโปเกมอนธาตุบินอยู่แล้วอะเราต้องการแค่ ตัวที่มันทำให้เราบินได้อย่างจูไนเปอร์เงี้ยมันก็ทำให้เราบินได้ใช่ไหมทุกคน มันก็เป็นความคิดที่ดีที่เอาจูไนเปอร์มานะ แต่ว่าเราจะไปหาจูไนเปอร์ที่ไหน ปกติมันจะเกิดในป่าดราร์กเอ้ยไม่มันจะเปิดในป่าเลสวูดใช่ไหมตอนกลางคืน ตอนนี้เราเดินมาไกลมากโอกาสที่จะเจอป่าเรดวูดอีกรอบมันค่อนข้างยากนะทุกคน เอาไงดีอะลองเดินดูผมมีโปเกมอนนกที่น่าสนใจอะผมไม่อยากได้โปเกมอนนกที่ธาตุซ้ำจริงๆอะตอนเนี้ย ไป let's go let's go เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่า ดูซิจะมีอะไรเกิดมั่ง นี่โปเกมอนยังน้อยอยู่เลยอะ สิ ไม่มีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราออกเดินทางไปสักพักนะถ้าเจออะไรเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับทุกคนอาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางสักครู่หนึ่งอาจจะมาโผล่ทีตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้ let's go เฮ้ยทุกคน ผมว่าผมเจอของดีว่ะ ข้างหน้าจะเป็นหอคอยต่อสู้ จริงๆใช่ไหมใช่ป่ะ เอาละอย่างเงี้ยสบายแล้วเจอหอคอยต่อสู้ จากที่ผมได้เรียนรู้จากคลิปของคนอื่นมานะครับผมว่าหอคอยตรงเนี้ย ข้างบนน่าจะมีที่เราสามารถเรียน skill ได้เราจะต้องมานั่งฝ่าหอคอยกันนะทุกคน ไอ้จะไหวไหมวะ โอเคเดี๋ยวเรา save จุดไว้ก่อนนะ มาลองดูกัน ผมอยากฝ่าหอคอยนี้ ดูสิแต่น้อยผมตีไม่ผ่านผมขอฝ่าหอคอยนี้ขึ้นไปได้ปะ โอ้ โหชุบ อังกิลัส อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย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 ก็เวอร์ไป โอ้ตัวอะไรไหวอะแอปโซอะ โซ ไอ้ก็ ถ้าเร็วกว่าก็มีสิทธิ์ไหว โซ แต่เวลมันห่างกันครึ่งๆเลยนะ โอ้ ไอ้นี่ก็ ไม่น่าไหว ที่สุดท้ายละชุบชีวิตขึ้นมา จงชุบชีวิตขึ้นมาร่างอวตารของฉัน เวลาเพิ่มเลือดมา ว้ายเบก้าลูคาริโอ สู้ไงอะพี่เล่นเวล80มาเลยอะ ให้มันผมก็สู้ไม่ได้หรอก แล้วผมรูทของพี่ได้นะบอกไว้ก่อน ผมมองผมมองเท่งหมดละผมรูทเลยดีกว่า วิ่งตามอ่ะ น้องก็ทีน้องวิ่งตามพี่ปากก็ไม่มีผลหรอกโปมันพี่เดทอยู่ ไว้แบน มันเป็นไอ้นี่แบนเฉย ไปสู้ยังไงอ่ะ พอเวล80หมดเนี่ย ไม่ไหว นี่ระดับสีฟ้าเลยนะ โอ้โห โอ้ยใจแล้วเว้ย เว้ย เหลือของที่ต้องการเยอะกว่านี้ด้วย ไม่นอน มาข้างบนเนี่ย เก็บมาแบรนด์พวกนี้ต้องใช้เยอะ เป็นพวกนี้เป็น ญาตินะจ๊ะนอนข้างบนนี้เลย เราจะเรียนท่าให้ โซ ไหนอะเคียวดิโอ เกิดยังไงอะเกิดเป็นเสาหรือเกิดเป็นตัว เดี๋ยวละเกิดเป็นตัวอยู่นะ นี่เอาอยู่มั้งไปลงไปตื้มมันเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมา ไหนเคียวดิโอลงออกมาซะ ไหนวะ ตัวเท่าคิปติ๋ว เป็นโปเกมอนน้ำด้วยยังไงแกก็ไม่ได้อยู่ในทีมฉันแน่ๆเคียวดิโอเอ้ย
Galio, Galio,
ต่อสวิป
Galio,
ง่ายเกินดูดิ แล้วเป็นท่าต่อสู้ด้วย
Galio,
เลเวลบอลไหม ไม่เคียวดิโอไม่มีทางจะได้ Master Ball จากเราไปหรอก เอาเลเวลบอลไปก็พอแล้วมันจับยากไงปัญหาเคียวดิโอเป็นโปเกมอนที่จับยากทุกคน แต่ผมจับมาเหอะแต่ว่า อันนี้ผมขอถอนคำพูดเรื่องจะเอาเทพตัวแรก มาอยู่ในทีมนะเคียวดิโอไม่ไหวจริงเป็นตัวเดียวที่เล่นไม่ได้เลย ถ้าเอาเคียวดิโอมาเล่นนะผมยอมจับเอนเต้มาเล่นดีกว่า จับก็ยากเก่งก็ไม่เก่ง มาดูดิ เอาสวิตช์ไปอีกรอบไป
Galio,
ตันแล้วเหลือ 6% เนี่ย ไม่มือลั่นไปโดนเอา นี่แน่นอนไม่มือลั่นไปโดน Master Ball นะไม่เอานะถ้าจับเคียวดิโอได้ Master Ball นี่จบเลยนะ อยู่ไปเฮ้ยเคียวดิโอเอ้ย มีสองทางเลือกไม่อยู่ก็ตายเคียวดิโอเลือกอะไรอ่ะ มา เราไม่ใช่คนโหดร้ายแต่เราไม่นับแกเป็นเทพด้วยซ้ำ ทำเก่งนะทำเก่งทำเก่ง
Galio,
นักบอลไปจะมืดหรือยังยังด้วย มีบอลอะไรดีอะที่จะจับเคียวดิโอได้ จับไม่ได้ก็ตายอะเคียวดิโอเลือกเอา ไม่อยู่
Galio,
ไม่อยู่ ก็ถ้าเหลือโปเกมอนตัวท้ายเมื่อไหร่เคียวดิโอก็เตรียมตัวนะ
Galio.
เอาอยู่ไหมครับจะเอาอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่คุณก็เตรียมตัวนะครับเคริโอครับ ผมมีตัวที่จบ damage ได้นะครับเลือดแค่นี้ เลเวลบอลบิกสักลูกไหมไป เลเวลห่างกันอยู่ตั้ง19เลเวล เกือบลั่นโดนมาเตอร์บอลนะเมื่อกี้
Galio.
ไปเอาตาบอลรัวๆ ตีตัวเองตายไปก็ได้ไหมเคริโอ
Galio.
แล้วก็ตีตัวเองตายจริงนะให้ดาบเพชรมาเล่มหนึ่ง เจ้าดีจริงๆดีแล้วล่ะ ข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านพืชนะทุกคนเราว่าน่าจะเจอหมู่บ้านละ ไม่เป็นหมู่บ้านก็นั่นไง กำลังจะบอกเลยว่าถ้าเอ้ยหมู่บ้านจริงนะไอตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์ล้างไปดูกันว่ามีของราคามูลค่าสูงให้เราบ้างไหม จะไปขายทีเดียวที่หมู่บ้านเลย หมู่เป็นที่พังอยู่แล้ว ถ้าเป็นที่พังเดินผ่านไปเลยก็ได้นะเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรหรอก ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยของ เอ๊ะไป โอเคทุกคนเหมือนข้างหน้าจะมีหมู่บ้านนะครับเราดูจาก minimap นะครับแล้วเราเจอหมู่บ้านข้างหน้านะทุกคน อ่ะเราก็ต้องไปขายของ loot ของอะไรกับหมู่บ้านกันหน่อยซะละละ ไอ้ คืนนี้เราน่าจะปักค้างแรมที่นี่นะเพราะว่ามันมีป่าที่เราต้องไปหาจูไนเปอร์อยู่ตรงนั้น ดูเซหมู่บ้านไหน ของดีให้หรือเปล่าตอนแรกขอรักษาโปเกมอนก่อนนะครับมีโปเกมอนหลายตัวที่เราออกมารักษา เดี๋ยวขอรักษาโปเกมอนแล้วก็ loot ของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนสรุปผลนะครับ โอเคทุกคนหมู่บ้านนี้มันจะไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะเพราะนั้นมันอาจจะ แบบไม่ค่อยมีอะไรเลยอะหมู่บ้านเนี้ยเราแค่ต้องรอกลางคืน โอ้ยรอกลางคืนอย่างเดียวเดินมีอะไรแบบแถวนี้สำรวจไหมปกติใกล้ๆหมู่บ้านมันน่าจะมีพวกโปเกสต็อปให้เราเก็บนะ แต่บ้านนี้นี่แบบเงียบกริบเลยนะไม่มีอะไรเลย โปเกมอนโอ้ยนี่มันไอ้แก๊งสเกลป่ะอ๋อ ไม่มีใครเลยอะหมู่บ้านเนี้ย เดี๋ยวเราลองรอตอนกลางคืนบักใกล้มืดอย่างพระอาทิตย์ใกล้ตกเต็มทีแล้วตอนกลางคืนเพื่อตามหาจูไนเปอร์นะคน ถ้าได้จูไนเปอร์มาแล้วทำอะไรง่ายกว่านี้เฮ้ยแถวนี้มัน อันตะวันด้วย เฮ้ยน่าจะมีตัวอะไรเกิดอยู่บ้างอะนะ โปเกมอนบินตัวถัดไปของเราจะได้ไม่ได้กันนะ เดี๋ยวจะไม่รอแล้วก็เดินทางไปเลยดีอะ จริงการเดินทางไปเลยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ มันทำให้เราทำอะไรได้รวดเร็วขึ้น แต่ว่านะ แต่ก็อยากได้โปเกมอนนกตัวใหม่จนกว่าจะเจอโปเกมอนนกอุ้ยหน้าเข้าได้ปะใช่ไหม ข้างหน้าก็ได้งั้นก็เดินออกมาเลย โชคดีถือว่าโชคดีที่เจอป่า นี่มันน่าจะเป็น dark มันน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรน่าจะเป็น red มันน่าจะเป็น redwood นะใช่ไหม นี่แล้วก็มี นี่เยอะเนาะ ไอ้โบสถ์พังๆเนี่ยไม่ใช่โบสถ์สมบูรณ์นะเป็นโบสถ์พังๆไม่เข้าหรอก เวลา วันนี้จะเดินเล่นในป่านี้กัน คือถ้ามันเป็นโบสถ์ที่มันไม่พังอ่ะมันน่าเข้าเพราะว่ามันจะมีของราคาสูงๆพอเข้าโบสถ์พังไปแล้วมันไม่มีอะไรไง โอ้ยเบอร์รี่สีฟ้าสเนอาร์ถ้าเกิดมันก็ได้นะเกิดเคียวดิโอมานี่ท้อใจเลย ตอนแรกถ้าจับเคียวดิโอได้นี่เหนื่อยเลยนะ เราต้องอยู่ในป่านี้ไปก่อนนะจ๊ะ ก็รีบมืดหน่อยเดจูไนเปอร์จะได้เกิด ถ้าจูไนเปอร์ไม่เกิดขึ้นมาทำไงวะเนี่ย ไม่มีโปเกมอนนกตัวไหน จริงๆโปเกมอนนกที่อยากได้มันก็มีไม่เยอะแล้วไง เพราะตอนนี้ธาตุมันก็จะซ้ำๆกันไปหมด ไฟแอโร่ก็ธาตุซ้ำกับจระเข้ของเรา เฮ้ยมีปิกาจูด้วยว่ะ ทำให้จบไหมก็ไม่จับไง รอรอรอ ฉันรอเวลาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเมื่อไหร่จะมืดล่ะพี่ ทุกคนเดี๋ยวรอมาเจอกันตอนมืดแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคทุกคนหมู่บ้านนี้ของค่อนข้างเยอะเลยนะเดี๋ยวเราเดินกลับเข้าไปป่ากันก่อน ว่าเราอย่าลืมว่าเราต้องการจูไนเปอร์นะเราต่อให้เก็บของเสร็จนะทุกคน ก็ต้องไปตามหาจูไนเปอร์ให้ได้ ผมเพ่งเล็งเราว่าต้องเป็นจูไนเปอร์ทุกคน โปเกมอนที่จะบินได้ตัวอื่นยังไม่มีการเพ่งเล็งเอาไว้นะแต่ผมว่าจูไนเปอร์เป็นโปเกมอนที่แบบน่าสนใจที่สุดละ แค่ให้มันเกิดก็พอแล้วเนี่ย ไม่ใช่ธาตุมืดด้วย จะตายจูไนเปอร์เป็นถ้าเป็นธาตุไอ้นี่พืช เป็นพืชกับบินหรือพืชกับผีนั่นแหละแต่มันบินได้ไง มันเกิดเจอก็เจอจูไนเปอร์จูไนเปอร์จะเอา ไม่น่าจะเกิดนะผมว่า โอ้ยวันนี้ก็แบบเจออะไรพลิกๆอยู่แต่ก็ไม่ได้เจอแบบพีคขนาดนั้นนะนี่ เราเดินเข้าทะเลทรายดีไหม เนาะยังมีลุ้นเทพในทะเลทรายบ้าง อยู่แถวนี้ผมไม่รู้จะเกิดตัวอะไรบ้าง เราไปใช้แบบองศาทะเลกึ่งทะเลทรายกึ่งสวาน่าไหม ผมกลัวอยู่ในนี้เยอะเกินแล้วไอ้ วิทินี่มันเกิดอะดิ วิทินี่เป็นธาตุไฟด้วย ถ้ามันมาเนี่ย ถ้าจะซ้ำทันทีนะไม่สามารถเอาออกได้ถ้าจับได้ แต่ทะเลทรายมีให้เราแค่นี้ ยังไงก็คงต้องเข้าเมซ่า อุ้ย ช่างกันกล้วยเต็มเลยนะโอ้โห เกิดร่างสามเกิดร่างสุดท้ายบานเบอร์เลยเว้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเล่นอยู่หรอก ตอนนี้ทีมมันเต็มมาเซ ฉันอาจจะเดินทางต่อแล้วนะ ตก ที่จริงโปเกมอนที่เป็นบินสายฟ้าก็ได้นะ สามารถขี่แล้วบินได้แล้วเป็นธาตุสายฟ้าก็ดีเพราะเราก็ไม่มีธาตุสายฟ้า แต่ถ้าไม่ได้เป็น บินพืชก็ดีบินสายฟ้าก็ดี อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บินไฟกับบินมืด แล้วก็บินน้ำ บอกนะ ว่าอาณาจักรมันสุดแค่นี้ มีทางไปต่อใช่ไหม เพราะนั้นเดี๋ยวเรา อ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า ถ้าเราอ้อมไปฝั่งนู้นเรายังมีสิทธิ์ที่แบบน่าจะเจออะไรมากกว่า มันยังไม่สุดมันยังไม่สุด นี่ยังมีเกาะอยู่ ไป เราเน้นวิ่งครับเราเน้นวิ่ง จริงเราเน้นแอปโซวิ่งได้ไหม แอปโซน้องจิ๋ววิ่งกัน โอ้ย จะบอกนะ วันนี้ก็เป็นเกาะที่ใหญ่กว่านิดนึง ไม่อะมันไม่ใช่เกาะหรอกถ้าเป็นพื้นดินอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ต้องเป็น ปลาปะ ไหนอะเป็นเกาะ อ้อมไปอีกนิดนึงอ้อมไปอีกนิดนึง เฮ้ยเป็นไรเนี่ยโปเกมอนเวอร์ชันเดี๋ยวนี้ขี่ลงน้ำไม่ค่อยได้เลยเว้ย เกาะหมดเลยวะ ทำไงได้ กาไป โอ้ยเรือโจรสลัดเห็นแล้วก็ไม่เข้าแล้ว นี่ป่าอะไรวะ อันนี้ก็ดีเรือโจรสลัดทุกคน สวยจัง ถ่าย เอาไปทำปกเอาไปทำปก ไปทุกคนไปต่อ ผมคิดว่าป่านี้ลองเดินดูเผื่อๆก็เป็นเกาะนั่นแหละ ก็ลองเดินสำรวจดูก่อนเผื่อจะมีอะไรดีๆเช่นหินพืชจำนวนมหาศาลแถวนี้ มันก็ไม่ได้มหาศาลนะ น้อยอยู่นะเนี่ย2 อัน ไม่มีแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ ไปเราต้องเดินทางไปทางทิศที่เรามุ่งหมายนะ ทำไมมันมี sapling drop ได้นะที่เราเพิ่งมาถึงวะ ต้นไม้ drop sapling เองเหรอ เกาะอีกแล้วเกาะเล็กๆเอาจริงแต่เกาะแบบนี้ดีนะถ้าเทพเกิดมันจะหาง่าย ต้องเกาะมันมีแค่นี้แต่ biome ไม่มีเทพอะไรเกิดวะ หรือว่ามันไม่ใช่เกาะ อาโรล่าหรือเปล่า สวอมว่ะ ใช่อ๋อเขาเป็นสวอมบวกกับภูเขาอ่ะ สนใจ แถวนี้เลยเอนเต้เกิดไหมเนี่ย แต่มันก็อยู่ในไบโอมที่ค่อนข้างจะดีอะนะ อย่างน้อยมันก็ยังมีสิทธิ์ลุ้น EPO ไงล่ะ ไม่มีอะไรเลย เรียบร้อยลงมาข้างล่าง ไม่มีอะไรจริงๆนะ ถ้าไม่มีอะไรอีกไม่กี่นาทีเราจะไปแล้วนะ พักคลิปนี้นะ ลงออกมาเทพ Legendary เกิดมา2รอบเนี่ยโอ้ เอาไงครับเอาไง ครับ เจนครับ Regen Epic ดิ Epic ตัดนี่รออะไร เรามีโปเกมอนที่เพียบพร้อม ด้วยกันเยอะแยะ มันต้องไหวดิวะ ไปเลย มันเป็นธาตุเหล็ก เหล็กแพ้อะไร ไม่รู้ โอ้โหเวล99เหรอวะเพิ่งเห็น โอ้แฟรี่ ขอหนีขออนุญาตหนีก่อนขออนุญาตหนีก่อนครับอย่าทำกันอย่างนี้ไม่เอา เฮ้ยโอ้โหแย่เลยอย่างนี้ต้องชุบชีวิตปะ ชีวิตไปอย่างเงี้ย มาลองชุบชีวิตดูกันนะครับ ดูโอ้ทีเดียวตาย เกิน เนี่ย ต่อสู้ได้ไหม สู้ตีไม่เข้า เอ็กซิเซอร์ โอ้ย ก่อนตีไม่เข้าต่อสู้ เมกาแอปโซ แต่เวล90นะ ไม่น่าเอาลงจากสภาพ แอปโซดาบ โอ้โหอย่างนี้ลำบากนะครับเนี่ย ไหวไหม ต้องไหวดิมันตีแชงคูดไม่ค่อยตายอยู่แล้วอะ คูด เอามัน ชีวิต เลือดได้ไหม เราจะใช้เพิ่มเลือดหรือชุบชีวิตดี มันตีชันคูณไม่ตายภายใน2 ทีอยู่แล้วอะ เพิ่มเลือด โดยการเพิ่มเลือดเจ้าตัวที่จะตาย เลือดไปอีกทีนึง ยัง ไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน มันมีจำกัดท่าน่ะรู้ มันจะค่อยๆตีเบาลงมาเองเว้ย เราต้องใช้หลักการยื้อ ก็หมดมันมีไม่ถึง20หรอก ใช้ยาชุบชีวิตเหรอไม่เอา ไปฮิวไปเรื่อยๆยาฮิวมี70 ขวดอะมาดูกัน ว่าท่าจะไม่หมดอะ เริ่มเบาแล้วนะเริ่มเบาแล้วนะ20 turn ละ damage มันเริ่มเบาแล้ว21 turn ละ มีท่าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ93หรือต่อไป นะตีเลย อ๋อเหลือ31ละ ยื้อง่ายๆครับยื้อขึ้นมาต่อ เฮ้ยเหลือ3ชิบหายละ มันตีแรงขึ้นวะ ไม่เป็นไร ยูเซอร์คอร์ด 8เลือด เฮ้ยมันเหลือแค่17นะ เสร็จ เรียบร้อย8เรียบร้อยครับโอ้โห หินเมกาอันถัดไปมาแล้วได้ดราก้อนมาใช่ไหม drop ไปเลยที่เหลือไอ้เนี่ยเหลืออันเดียว Lucky Egg ออกไปเลยไม่เอาแล้ว อู้ ลองใช้ซีมูฟถ้ามังกรดีไหมโอ้แต่โปเกมอนตายไปแล้วอ่ะ เสียดายวันนี้ทุกคนเราได้หินเมกามาอีก1เม็ดแล้วครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าดีกว่านะครับ EP หน้าจะมาลองท่า Z Move Dragon กัน โอ้โหทุกคนตอนนี้สะสมหินเมกาได้ถึง3หินแล้วแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับบ๊ายบายเจอกันครับเจอกันครับ